สวัสดีครับผม Hnum thongdangแหลงไหรให้เทือนครับ คลิปนี้ Hnum thongdang จะมาพูดเรื่องมือใหม่กรีดยางจะเริ่มที่จุดไหนก่อน คลิปนี้ Hnum thongdang จะมาพูดแนวกว้างๆนะกว้างๆแล้วก็เอาไปคิดเอาไปทำการบ้านกันต่อ ข้อที่หนึ่งเลยสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้จักต้นยางหรือว่าเป็นเฒ่าแก่ที่ไม่เคยเข้าสวนยางเลยคุณจะต้องไปดูต้นยางก่อนว่าต้นยางคุณ ใน7 ปีที่กำลังจะเปิดกรีดเนี่ยต้นมันเล็กหรือต้นมันใหญ่ ถ้าต้นประมาณต่ำกว่า50ลงมาเนี่ยเราเรียกว่ายางมันยังเล็ก ถ้า50ขึ้นไปเนี่ย ถึง60เนี่ยเราถือว่ายางปานกลางเนี่ยกรีดได้พอดีรอบต้นนะ ถึงถ้าว่าเป็นยางที่ว่า60ขึ้นไปเนี่ยเราถือว่ายางสมบูรณ์ดียางต้นใหญ่ โอเคเรารู้เรื่องต้นยางแล้ว ถึงทีนี้ มารู้ที่สองก็คือการเปิดกรีดการเปิดกรีดเนี่ยสูงจากพื้นดินเนี่ยในหน้าแรกเนี่ยสูงในจากพื้นดินเนี่ยอยู่ประมาณ100เซนจากพื้นดินขึ้นมาหรือว่าประมาณ120เซนหรือว่าต่ำไปจากนั้นก็คือ80เซนก็คือเราลองก้มดูแล้วก็ ลองแตะมีดดูว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่ก็คือในจุดตรงนั้นแหละ ก็คือประมาณ หน้าอกเราเนี่ยประมาณหน้าอกเราคือเราเปิดกรีดหน้าแรกเนี่ยเพราะว่ายิ่งเราเปิดกรีดต่ำเนี่ยยิ่งดีเพราะว่า ยางมันจะได้สมบูรณ์ตรงนั้นคือเปลือกนอกเปลือกในเปลือกใต้อะไรมันจะได้สมบูรณ์ถึงทีนี้เรากรีดไปสักหน้าหนึ่งก่อนสักประมาณ3 ปีหน้ายางพอกรีดหน้าที่สองก็คือสูงขึ้นมาสักคืบหนึ่งจากเดิมมันก็คือจะเริ่มสวยขึ้น เราจะแบ่งหน้ายางก็คือเป็นส่วนใหญ่ Hnum thongdang จะให้แบ่งเป็น3หน้า ถ้าว่าเป็นประมาณไม่เกิน60นะประมาณ3หน้าถึงถ้าว่ายาง60ขึ้นไปรอบวง60ขึ้นไปจะแบ่งเป็น4หน้า แต่เราสามารถในส่วนเดียวก็คือสามารถเลือกได้ว่ายางต้นใหญ่เราเปิด4หน้ายางต้นเล็กเราเปิด3หน้าแต่ Hnum thongdang จะไม่ค่อยแนะนำให้เปิดครึ่งต้น ซึ่งไอ้เปิดครึ่งต้นนี้เรากรีดได้เพียงแค่2หน้าเองต้นเดียวเรากรีดได้เพียง2หน้าไอ้หน้านี้สมมติว่า3 ปีอีกหน้าหนึ่ง3 ปีมันได้เพียงแค่6 ปีแต่ถ้าเราแบ่ง3หน้าเนี่ยน้ำยางที่ได้ออกมาเนี่ยมันไม่ค่อยได้แตกต่างกับครึ่งต้น ถึง น้ำยางที่มันไม่ได้แตกต่างเนี่ยเราจะไปกรีดให้หน้ายาวเสียหน้าทำไมถึงถ้าว่ายางมันไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ยเราไปกรีดครึ่งต้นเนี่ยทำให้ยางไตนึ่งเกิน 20% แน่นอนในแต่ละปีถึงทีนี้พอกรีดไปได้สัก10 ปียางไตนึ่งหมดเรียบร้อยเพราะว่ายางมันผลิตน้ำยางไม่ทัน ถึงการกรีดเหมือนกันการกรีดเราจะต้องเข้าใจว่า จะกรีด1เว้น1หรือ2เว้น1 3เว้น1ถ้าเป็นยาง600ปกติยาง600ปกติกรีด3เว้น1ได้กรีด2เว้น1ได้หรือจะกรีดมากกว่านั้นก็คือ4เว้น1ก็ยังได้ แต่สำหรับยาง251 235ไม่แน่ใจ251 251ที่ฮิตกันก็คือถ้าต้องกรีด1เว้น1หรือว่า2เว้น1ไม่เกินนั้นไม่นั้นยางจะตายนึ่งเพราะว่ายางพวกเนี้ยเขาทำออกมาว่าให้กรีดน้อยแต่ยางคุณภาพยังได้เยอะเท่ากับ600ที่กรีด3กรีด4ในกรีดเช้าเดียวเนี่ยถึงทีนี้ถ้าว่าเราไปกรีด3กรีด4ในยางพวกที่ว่าออกดีพวกเนี้ยมันจะตายนึ่งหมดเลย ตายนึ่งคือหน้ามันจะแห้งหน้ามันจะยุบทีนี้เพราะว่าหน้ายุบหน้าอะไรปลวกก็จะกินถึงทีนี้เรานึกว่าปลวกมันจะมีปัญหากับต้นยางความจริงแล้วไม่ใช่พวกนี้จะมากินในตรงที่ว่ามันตาย พอกินตรงที่มันตายถึงทีนี้เรานึกว่าปลวกมันมีปัญหาความจริงแล้วปลวกมันไม่ได้มีปัญหาเลยกับต้นยาง แต่เพราะว่ายางตายเนี่ยปลวกมันก็จะไปกินถึงทีนี้ ยางมันก็จะเสีย ถึงจะไปพูดอีกอย่างหนึ่ง สำหรับเรารู้ว่าการเปิดกรีดเปิดอย่างไรแล้วกรีดกี่วันแล้วทีนี้เราก็ต้องไปเลือกมีดกรีดยาง สมมติว่าในพื้นที่เราเขาสอนให้กรีดกับมีดเจบงเราก็ต้องดูว่ามีดเจบงแบบไหนที่เหมาะสมกับเราขนาดกลางขนาดเล็กขนาดใหญ่ยางต้นเล็กเราก็ใช้มีดขนาดพอปานกลางพอเบาๆมือกรีดได้สบายมือใหม่ก็กรีดได้สบายยางต้นใหญ่เปลือกหนาเปลือกแข็ง จำพวก251นี้บางครั้งยางมันก็จะเปลือกแข็งเราก็จะต้องใช้มีดใหญ่ แต่สำหรับคนมือเล็กๆเราก็จะใช้มีดเล็กมันก็แล้วแต่แต่ถ้าว่าหน้าไม่ยาวเนี่ยมีดเบาๆมันก็จะกรีดได้สบายแต่ถ้าว่าหน้ายาวๆเป็นครึ่งต้นที่เขาเปิดกันนี้ถ้าว่ามีดเบาเกินไป เราก็ กรีดแล้วก็มันจะหมดแรงเพราะว่าน้ำหนักมีดมันก็จะเบา แต่สำหรับที่ว่าเนี่ยมันอยู่ที่ฝึกหัดด้วย ถึงถ้าว่าใครที่ว่า ไปอยู่ในกลุ่มที่ว่าใช้มีดแมคโครเราก็ลองศึกษาในมีดแมคโครว่าจะกรีดอย่างไรแต่ว่าเหมือนหนุ่มทองแดงจะ คิดมีดกรีดยางที่ดีขึ้นมาแล้วก็ คิดค้นประกอบมีดกันแกนที่เป็นลิขสิทธิ์ของหนุ่มทองแดงขึ้นมาเพื่อว่าเนี่ยให้มือใหม่พวกเนี้ยไปกรีดได้ดี จะชำนาญขึ้นเพราะการกรีดยางเนี่ยไม่ใช่ว่า เราไปกรีดได้วันแรก2วันแรกแล้วเราจะกรีดได้สวยเลยนะ ขนาดคนใต้เองเนี่ยที่ว่าอยู่กับต้นยางเนี่ยกลับมาไปกรีดยางเนี่ยอย่างน้อยใช้เวลาเป็นปีถึงจะได้กรีดเป็นกรีดสวยนะ ใช้เวลาเป็นปี2ปี3ปี บางคน10ปีเนี่ย10ปีสร้างสวนเองปลูกเองกรีดเอง Hnum thongdang ไปเห็นน่าเสียดายมากเลยขนาดว่าอยู่กับต้นยางปลูกเองทำเองสวนเอง10ปีต้องโค่นแล้วเพราะว่ากรีดถึงไม้ถึงแก่นหมดเลย ถึงทีนี้เนี่ยมันจะต้องอยู่ที่การฝึกฝนถึง Hnum thongdang พยายามทำคลิปสอนไว้เพื่อว่าอย่างน้อยได้เรียนออนไลน์กับ Hnum thongdang เพราะว่าหลายคนจะมาให้ Hnum thongdang สอนที่บ้าน Hnum thongdang ก็บอกว่า Hnum thongdang ไม่มีเวลาถึงขนาดนั้นเพราะว่า Hnum thongdang ทำงานกลางคืนทำงานกลางคืนจะแต่งมีดลับมีดอะไร Hnum thongdang จะทำกลางคืนเพราะว่ากลางคืนจะไม่รบกวนและสมาธิอะไรก็คือ Hnum thongdang ทำกลางคืนส่วนการเรียนการศึกษาเนี่ยก็คือให้ศึกษาทางออนไลน์ใน YouTube ของ Hnum thongdang เนี่ยพิมพ์ไปเลยว่ากรีดยางอย่างไรอะไรเนี่ย Hnum thongdang ก็จะพยายามทำไว้ให้ ถึงทีนี้เรารู้จักมีดกรีดยางแล้ว ก็คือ มีดกรีดยางเนี่ยมันก็มีหลายแบบแต่ว่าสมมติว่ามีดแบบแมคโครแบบเจ๊บงเนี่ย พวกนี้ก็คือเราจะต้องลับทุกวัน หลังจากแต่งที่สวยแล้วเราก็คือต้องลับทุกวันที่การกรีดยิ่งมีดคมเท่าไรยิ่ง มันจะกรีดได้ดีเท่านั้น ถึงทีนี้ถ้าว่าเราลับทุกวันเราลับเองเป็น ก็พยายามเข้าไปดูคลิปวิธีการสอนการลับมีดว่าลับอย่างไรลับทุกวันแล้วก็ไปกรีด แล้วก็ยางจะออกดียางจะออกดีและคุณภาพและมันจะไม่บาดเข้าแก่น ถึง ส่วนใหญ่บางคนก็จะไปใช้มีดประเภทมีดที่เปลี่ยนใบก็มีแต่นกเงือกเจ้าเดียวที่ว่าเปลี่ยนใบจากที่ใบนี้ทื่อแล้วก็เปลี่ยนใบใหม่แต่พวกที่ว่าใช้ขันน็อตขันอะไรเปลี่ยนใบพวกนี้ก็คือจะต้องลับเหมือนกัน เปลี่ยนใบแต่ต้องลับเหมือนกันเพียงแค่ เปลี่ยนมันสามารถเปลี่ยนได้เท่านั้นเอง ถึงทีนี้เรามารู้จากไป5ข้อแล้ว ถึงข้อที่6ที่เราต้องรู้ว่าเราจะทำขี้ยาง ทำมูล ยางหรือว่าทำแผ่นขายน้ำ ถ้าว่าทำขี้ยางเนี่ยขี้ยางถ้าว่าเป็นทางใต้เนี่ยทางใต้การทำขี้ยางเนี่ยเราจะไม่หยดกรดเพราะว่าหยดกรดเนี่ย ร้านจะกดราคาสำหรับภาคใต้ที่ว่าตั้งแต่ประจวบลงไปถึงภาคใต้เนี่ย ตั้งแต่ปัตตานียะลาพวกเนาะไอ้ปัตตานี สงขลาพวกเนาะคือเราจะไม่หยดกรดเพราะว่า ไอ้ทางโรงงานบอกว่าถ้าหยอดกรดนี้ จะผสมน้ำเยอะอะไรพวกนี้ก็จะขาดทุน ส่วนจากประจวบขึ้นไปถึงภาคเหนือสุดของประเทศไทย เขาบอกว่าต้องหยอดกรดถ้าไม่หยอดกรดเขาหักราคานั่นก็คือทำความเข้าใจในการ เราอยู่พื้นที่ไหนเราก็ต้องศึกษาในพื้นที่นั้นถึงทีนี้ถ้าว่าเป็นขายน้ำเราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องมันจะต้องไปทำให้แห้งก่อนและมาตีราคาอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าว่าเราทำแผ่นมันก็หลายขั้นตอนอีกเราจะต้องศึกษาเรื่อง ทำแผ่นอีกถึงเนี่ยคลิปนี้ก็คือ5ข้อ6ข้อง่ายๆศึกษาต้นยางเปิดกรีดอย่างไร กรีดได้กี่วัน แล้วก็มีดแบบไหนวิธีการลับแล้วก็วิธีการทำขายให้รู้6ข้อนี้ก่อนแล้วก็ คุณจะสามารถที่ว่าหาจุดได้ว่าอยู่ตรงไหนทำอย่างไรแต่ถ้าว่าหลายครั้ง FT ถาม Hnum thongdang ว่า ช่วยแนะนำการกรีดยางหน่อย Hnum thongdang ถามว่าความรู้ของคุณอยู่ตรงไหน มีเท่าแต่ต้นยางแต่ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับการกรีดยาง Hnum thongdang ก็เลยต้องเริ่มพวกเนี้ยว่าให้คุณเข้าไปศึกษาก่อนและ Hnum thongdang จะได้แนะนำว่าจะต้องเอาตรงไหนมาแนะนำ ถึงทีนี้ คุณต้องทำการบ้านก่อนที่ถาม Hnum thongdang Hnum thongdang ก็จะแนะนำให้สู่ทิศทางที่ถูกต้อง โอเคคลิปนี้ก็ขออนุญาต ที่ จะปิดคลิปที่นี้ว่าการเริ่มต้นก็คือจะไปศึกษา6ข้อนี้ก็คือพยายามย้อนวนกันดูแล้วก็คลิปนี้สนับสนุนโดยมีดตัวทีจุดๆ Hnum thongdang และก็ปะกบมีดกันแกนโอท็อป Hnum thongdang ซึ่งได้ลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะพวกหินลับมีดที่ Hnum thongdang พยายามคิดค้นหินเซรามิกขึ้นมาเองโดยการใช้วัสดุ ต่างๆที่สามารถเอามาทำได้แล้วก็พาราไวท์เป็นสารบำรุงเป็นธาตุอาหารเสริมสำหรับต้นยางที่ทำให้ยางออกแต่ไม่ใช่ยาเร่งและก็ไม่ใช่ยารักษายางไตนึ่งแต่ยางออกเพิ่มขึ้นเพราะสารบำรุง โอเคคลิปนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อน บ๊ายบาย
กลางค่ำกลางคืน คอยหยิบยืนความสุขสู่ครอบครัว